สวัสดีค่ะเชอรี่นะคะเชอรี่กำลังจะบอกว่าเชอรี่นะคะทำการวิจัยแล้วจะบอกว่าเป็นสินค้าน้ำหอมชิ้นโบแดงอีกชิ้นที่เชอรี่นั้นภูมิใจมาเล่ามานำเสนอค่ะคืออย่างนี้นะคะ มีเพื่อนนะคะเปิดร้านคาเฟ่เหมือนกันแล้วเชอรี่เพิ่งไปร่วมงานมาเมื่อไม่กี่วันเนี้ยแล้วเขาต้องการให้เราเอาน้ำหอมไปลงด้วยนะคะ เป็นแนวคาเฟ่แบบ health club ซึ่งเชอรี่ก็ไปพอไปปุ๊บ แล้วเขาขอให้เชอรี่นั้นรังสรรค์กลิ่นน้ำหอมออกแนวกลิ่นบำบัด เชอรี่ก็เลยแบบโทรหาเจ๊สร้อยเจ๊สร้อยหยิบน้ำหอมหัวน้ำหอมตามนี้นะก็นั่งจินตนาการ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสั่งปุ๊บทำได้ประมาณครั้งแรกให้เจ๊สร้อยทำไว้60 ml บอกให้ส่งมาให้เชอรี่ดมก่อนนะเพราะว่า บางครั้งอ่ะเราหยิบหัวน้ำหอมนู่นนั่นนี่หยิบตามนั้นเชอรี่เองก็ เอาหัวน้ำหอมมาให้เจ๊สร้อยเอามาให้ดมวันนั้นน่ะเชอรี่ก็ปวดหัวไมเกรน แต่ข้างนี้จะปวดมาก ก็ดมคือจะบอกว่าเชอรี่หายปวดหัว จริงค่ะสาบานจริงๆเชอรี่หายปวดหัว ปกติเชอรี่ปวดหัวจะต้องใช้ยาอะควาไมเกรนถ้าไม่กินมันก็ไม่หายปวดไงเพราะว่าไมเกรนถ้าไม่ใช้ยาตัวคาฟากอดว่าอะควาไมเกรนไม่มีทางลงค่ะเวลามันปวดมันก็จะอาเจียนใช่ไหมคะเชอรี่ก็นั่งดมฟังคือแล้วอาการปวดหัวมันหายไปจนเมื่อกี้มันยังปวดหัวไม่หายและที่สำคัญเชอรี่ดมปุ๊บอะเชอรี่ก็แบบเราก็เก่งเนาะเราไม่ได้จับหัวน้ำหอมมาดมแต่ละกลิ่นแค่โทรไปสั่งเจ๊สร้อยหยิบหัวน้ำหอมนี้นี่นี่นี่ตามนี้อันนี้อัตราส่วนอันนี้เท่านี้เท่านั้นแล้วกลิ่นบำบัดเราก็ใช้ความสามารถของเราที่เรารู้เรื่องหัวน้ำหอม Essential Oil ก็สั่งสั่งสั่งแล้วพอมาดั้งดมปุ๊บเฮ้ยเก่งเกินมนุษย์มนาไปแล้วก็พูดแหย่กับเจ๊สร้อยเนาะ